ให้อาหารปลาลูก
อ่า ตรงนี้มีปลาอะไรบ้างอะป๊า
ก็มีหลายชนิดอยู่
โอ้โห
ปลาที่เราเลี้ยงบ้าง ปลาที่เราหามาบ้าง
อืม
นี่ไงมีอโลวาน่า โอ้โห
โอ้โห
หิว แต่เหยื่อก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่วันนี้ เหยื่อมาเที่ยวนี้ไม่ค่อยสด ถ้าสดๆแบบอโลวาน่าเขาชอบ
ชอบมากเลยใช่ไหมคะถ้าสด
ใช่ โดยเฉพาะตะพัดเขียว ค่อนข้างจะเรื่องเยอะ
เขาเลือกกินเหรอป๊า
ใช่ เพราะว่าที่ศูนย์เขาเพาะมาเขาให้กินลูกปลาเป็นไง พอมาอยู่กับเราก็ต้องมากินแบบปลาที่เป็นชิ้น บางทีมันก็มีสดบ้างไม่สดบ้าง เขาก็จะเลือกหน่อย แต่ถ้าหิวจัดๆนะเขาไม่เลือกอ่ะ กินก่อน แต่ถ้าช่วงวันไหนที่เขาแบบยังอิ่มอยู่อะไรอิ่มอยู่เขาก็จะเลือก บางทีวิ่งมาชาร์จแล้วก็อมแล้วก็บ้วนทิ้งบ้วนทิ้ง
ย้ายมาอโรวาน่ามาได้เกือบ2 อาทิตย์แล้วไหมป๊า
ไม่ถึงน่าจะ10 วันได้ยัง
อืม แต่ว่าก็กินอาหารดีแล้วเนาะ กินตั้งแต่วันแรกๆเลยไหมป๊า
ใช่3 วันประมาณ3 วัน วันแรกก็ไม่กินวันที่สองก็เริ่มมาทำท่าจะวิ่งแต่ว่ามันมีปลาอื่นแย่งก่อนเขาก็เลยยังกังวล เพราะว่ายังไม่ได้เป็นปลาแบบที่อยู่ชินกัน
อืมเป็นปลาใหม่
ปลาใหม่พอชินกันแล้วก็ไม่ค่อยกลัวกันแล้วกระสูบตัวหนึ่งที่เราตกได้นะกินเก่ง เริ่มอ้วนแล้วโฉบเก่งกระสูบ
อืมตะพัดเขียว
ตะพัดเขียว
อืม
นู่นตะพัดเขียว นะฮะ
ค่ะไปแล้ว
เขาจะยังไม่ค่อยวันนี้แสดงไม่ค่อยหิวมาก
พวกนี้กินปะให้กินอาหารวันละรอบเดียวป่ะคะหรือสองรอบ
ปกติก็ถ้ามีเวลาก็สองรอบก็ดีเพราะว่า พวกอโลวาน่าพวกนี้เขาก็กินเก่งนะ กินเหมือนจะไม่กินแล้วอิ่มแล้วแต่ว่าพอสักพัก2-3 ชั่วโมงมาแทบจะกินได้ทั้งวันนะ ถ้ามีเวลาสองมื้อดี เขาแนะนำว่าต้องให้ใส่ทีละหลายตัว ถ้าหลายตัวแล้วมันจะเหมือนกับเป็นปลารวมฝูงจะไม่ค่อยดุแต่ถ้าอยู่ตัวสองตัวแล้วเอาปลาใหม่ไปใส่มันจะดุ
อืม อันนี้ก็ไม่ได้กัดกันนะ
ไม่กัดอ่ะ
เขาก็ไม่กัดพวกปลาอื่น
ใช่ใช่ เพราะอโลวาน่าเขามาทีหลังเหมือนปลาที่นี่เขาอยู่ก่อนไงเหมือนมันไม่ใช่ถิ่นเขาแต่ถ้าเราเอาปลา
อืม
อโลวาน่าอยู่ก่อนแล้วเอาปลาอื่นหรืออโลวาน่าที่เล็กกว่าปลาที่เล็กกว่าเขาก็จะดุ
ปลาอื่นมาใส่
จะหวงถิ่นน่ะธรรมชาติ
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ปลาบ้านี่อือหือ
กินทุกอย่าง
อ้วนมาก
อ้วนแล้วก็กิน ไส้ปลาทูก็ชอบปลาตัวก็ยังกิน อาหารเม็ดก็กินกินทุกอย่าง
นี่ขนาดอายุประมาณขวบกว่าๆยังไม่2 ขวบเลยนะ
เกือบ20 น่าจะ20 เดือนได้แล้วลูก
อืมเพราะว่ากรกฎาจะครบสอง
ประมาณ20 เดือน กรกฎาสิงหาที่เราซื้อมาที่เราเอาลูกปลามา ลูกปลาประมาณสัก5 นิ้วมั้งตอนนั้นที่เราเอามา
แต่ว่าจากข้อมูลที่ดูมานะเขาใหญ่ได้ประมาณ1.20 เมตรเลยอะค่ะ
เมตร 20อ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ตัวนั้นก็น่าจะสัก70 เซนได้แล้ว
ก็ยังได้อีกอะแต่ว่าไม่รู้ว่า
ยังได้อีก ใช้เวลาเท่าไหร่
จะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ
น่าจะอย่างน้อยก็ต้องมี3 ปีมั้ง
แต่ว่า
ถึงจะโตเต็มวัย
เราเลี้ยงในพวก บ่อหรือว่าสถานที่เลี้ยงกว้างๆเขาก็จะมีโอกาส
อืม
ที่ตัวเขาจะใหญ่ได้มากกว่าเลี้ยงในตู้
ใช่ เลี้ยงระบบเปิดระบบค่อนข้างจะกว้างหน่อยถ้าเราเลี้ยงตู้มันก็จะโตช้ามันคุมเรื่องอาหารเรื่องอะไรเรื่องน้ำอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ถ้าอยู่ในตู้เขาก็ได้ว่ายว่ายไปนิดเดียวก็ชนแล้ว
แต่เขาแข็งแรงนะนี่เราย้ายมา
แข็ง ใช่
ไม่มีช้ำไม่มีอะไรไม่มีรอยไม่มีช้ำเกล็ดก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีช้ำ แข็งแรงแข็งแรง ก็เราตักเอาสวิงพาลีตักมันอาจจะอันนั้นนะถ้าเราไว้กับมันนานๆแล้วมันดิ้นนานๆก็อาจจะมีผล เกล็ดผิวช้ำแต่ว่าแป๊บหนึ่งเราก็ใส่ไอ้ที่เป็นผ้า ที่เป็นสวิงถุงผ้า ก็ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ถือว่าโอเค ดีดีดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน <laughs> เมื่อก่อนบางทีเราเอาสวิงธรรมดาเลยอะสวิงอวนอะตามันจะสากคมมันมีปุ่มอะมีปมตอนที่เป็นตามันก็จะถู
อันนี้สมบูรณ์ไม่มีปัญหา
แข็งแรงอ้วนดีกินเก่ง ถือว่าสบายดี
แต่ว่าก่อนย้ายนี่ปะอดอาหาร
อด
นานกี่วันนะคะ
น่าประมาณ3 วันนะลูก แต่ถ้าเรามีปลาเล็กอยู่ในนั้น ด้วยไซส์แตกต่างกันเยอะก็ถ้าอดหลายวันเขาคงหิวอะเขาอาจจะต้องกัดกินตัวเล็ก
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกินกัดกัน
ประมาณ3 วัน2 วัน3 วันกำลังดี เพื่อให้อาหารในท้องเขาย่อยหมด จะได้ไม่จุก แต่ถ้าเป็นปลาอ้วนก็ต้องหลายวันหน่อยก็ดี
แต่ว่า ทองอินโดนี้เราจะรอให้ไซส์มันใหญ่กว่านี้ก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยลองมาใส่ในนี้
ใช่ ลองผสมใช่ใช่ ผมกัดมันไม่แน่ใจ
โอ้โหดูตัวนั้นสวยมาก หิวหิวมาแล้ว
เออ
อุ้ยไม่กินแล้ว
เริ่มอิ่มแล้วแล้วก็ไม่อยากแย่ง
อิ่มแล้ว สวยมากเลย แต่ว่าข้อดีของพวกอโรวาน่านี้เขาเป็นปลาผิวน้ำนะป่ะเนาะ
ใช่มันจะดูเราสามารถ ได้ชมเขาอะได้ชมเขาใกล้ๆอะ
ใช่
ถ้าเป็นปลาบางอย่างเขาจะอยู่ก้นอยู่ติดท้องน้ำมันก็จะไม่ค่อยเห็น จิมก็จะประมาณ3 เมตร แต่อันนี้เราอยู่ที่ประมาณสักเมตรกว่าๆไม่เกินเมตร50
แต่พวกนี้เขาไม่ได้ชอบน้ำลึกเท่าไหร่อยู่แล้วเขาอยู่ผิวน้ำ
น้ำลึก ใช่
ทำให้เราได้ดูความสวยงามของเขาเนาะ
ได้ดูความสวยงาม
ถึงเราไม่ได้เลี้ยงตู้แต่ว่าเราก็ได้มองความสวยงามจากท็อปวิว
อ่า อันนี้มันก็มองได้
ข้างๆก็ เห็น
top view แล้วก็ด้านข้าง side view ก็เห็นแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นในเต็มเต็มสูตรเนาะแต่เราได้เห็นครีบหูเขาอะจะสวยเวลาเขาว่ายกลางมันจะสวยเราดูจากด้านบนเวลาเขาเริ่มว่ายมันจะกลางครีบมันก็จะดูสวย
ใช่ หลังโผล่น้ำเลยอะ
อ่าเนี่ยจะดูครีบข้างเขามันก็จะดูสวย
นี่เขาว่ายแบบหลังโผล่น้ำเลยอะไม่ได้จมเลย
อ่าใช่ใช่
ชอบว่ายแบบผิวน้ำจริง
อืมถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ๆกินหน่อยก็ได้อะ
อ่าถอยหลังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ สวย
เราก็อยากเลี้ยงพวก อ่าแดงสีแดงๆสวยๆเหมือนกันเนาะปะเนาะแต่ว่า
ใช่ใช่ ต้นทุนมันแพง
ราคาเขาสูง
เราเลี้ยงระบบเปิดมันคุมอะไรไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะกลัวเขาป่วย
มันโอกาสความเสี่ยงมันมีถ้าเราเป็นบ่อที่เราคุมได้เป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่ เหมือนเรามีบ้านแล้วเราทำบ่ออะไรเงี้ยมันก็ลุงว่าคิดว่าดูด้านหลังก็สวยนะ
ใช่ค่ะ
มันก็สวยอีกแบบหนึ่ง เพราะว่า
แต่หนูว่าส่วนตัวหนูว่าทรงที่เป็นของเซาท์อเมริกาเนี่ย
ใช่มันยาว
พวก arowana เนี่ยมองข้างบนสวยกว่ามองข้างๆเพราะว่า
ใช่ มันยาว
ทรงข้างเขาหนูว่าไม่ค่อยสวยแต่ว่าของ Asian ของเอเชียอย่างเช่นพวกตะพัดเขียวอย่างเงี้ยมันมองข้างๆสวย
ใช่
ทรงเขาจะแบบสั้นๆเหลี่ยมๆหางเขาจะสวยหน่อย
ความผิวไม่เหมือนกันนะ
ใช่
ปลาทรงยาวเวลาว่ายเวลาเขานั่นมันจะผิวกว่า ถ้าพวกตะพัดของไทยพวกเนี้ยมันทรงมันสั้น มันจะดูทื่อๆนะความผิวไม่มีเพราะช่วงตัวเขาสั้นการโค้งตัวของเขามันน้อยกว่า
ใช่ แต่ว่าดูแบบด้านข้างอะสวยหนูว่าทรงมันจะดูสวย
ใช่ เพราะมันจะดูเน้นเกล็ดแต่อันเนี้ยมันดูทรงดูการว่าย ดูลักษณะการว่ายเขา มันจะผิวกว่า ตัวนั้นกินน้อยหน่อย
ไม่ค่อยหิว น่ารักจัง
นี่ถ้าพื้นน้ำ ก้นกระชังเราทำให้ตัดสีตัดมันก็จะดูเด่นกว่านี้ เพราะว่าไอ้ตะพัดเงินธรรมดาเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยเห็น
อันนี้
มันแหละแต่ว่าเขากิน ถ้าแสดงว่าเหยื่อตัวนี้มันยังสดสภาพสดกว่า เนี่ยเขากิน เริ่มกินแล้วเลียดแล้วเพราะไม่ค่อยสดเขาไม่ชอบกิน ต้องเลือกปลาสดๆมองเป็นตะข่ายมากกว่าเนาะเพราะว่าความ
ตัวนี้ใช่ไหมคะอ๋อใช่
เงาความใส ช่วงระหว่างเกล็ดมันจะเป็นเหมือนตะข่ายสีน้ำตาลช่วงนู้นมันระหว่างเกล็ดจะ
ใช่ ชัดกว่า
ดูแบบกลมกลืนกว่า
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เกล็ดมันจะ
ชัดกว่าขอบเกตเขา
ขอบเกล็ดมันจะเป็นสีน้ำตาลออกชัดอันนี้มันจะออกเหลือง มันก็เลยจะดูไม่ค่อยนั่นมันจะดูแบบ ตัวเป็นสีเดียว
แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาแยกเพศแบบไหนเนาะ
ง่ายใช่
ถ้าใครรู้ก็
ใช่
คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้นะคะ
ครับเมื่อโตเต็มวัยแล้วจะดูเพศยังไง ดูลักษณะช่วงตัวความยาว หรือช่วงหัว ดูครีบดูไม่ออกเราไม่รู้
สวยจัง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ
ครับเดี๋ยวเจอ อัปเดตกันเดี๋ยว
เผื่อใครชอบดู
เอาไว้จะดูปลาแรดตัวสวยของเราตัวปลาแรดตัวพิเศษของเราด้วย ปลาแรดสายหวานดอกกุหลาบ
บ๊ายบายค่ะ
มีอนาคตใช่อนาคตเราจะย้ายมาไว้ที่นี่ด้วย
บ๊ายบายค่ะ